เขาบอกมันอร่อย เดี๋ยวจะเก็บดอกมาเป็นลวก
Name?
I don't know.
<laughs>
Korean name is so.
아, Thai name.
I I name I don't know.
Video okay?
อันนี้ อันนี้ อ่อนๆอวบๆแต่พวกนี้คือมันแก่แล้ว
ได้ผักมาแล้วเราก็เอามาล้างนะคะ ยอดอวบๆเราก็จะเลือกไว้กินกับน้ำพริก ส่วนยอดที่มันเล็กเราก็จะล้างแล้วก็เด็ดให้มันสั้นเพื่อเอาไปทำผักดอง เราก็ได้เทคนิคการทำผักดองมาจากแม่ย่านะคะ แกจะโรยเกลือหมักกับผักไว้อย่างนี้ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อน เราคิดว่ามันน่าจะช่วยทำให้ผักอ่อนตัวและไม่เหม็นเขียวนะคะ ส่วนยอดที่มันอวบๆเราก็จะเลือกมาลวกกินกับน้ำพริกจ้า ลวกเสร็จเราก็จะไปน็อกน้ำเย็นนะคะ เพื่อให้สีผักยังเขียวสวยตลอด เก็บไว้ในตู้เย็นได้หลายวันสีก็ยังน่ากินเหมือนเดิมจ้า เมนูเย็นนี้เราก็ง่ายๆนะคะ แค่มีลวกผัก มีไข่เจียว มีน้ำพริกกะปิ แล้วก็แจ่วบองก็แซ่บอีหลี อันนี้คือหน้าตาผักที่ดองพร้อมกินแล้วนะคะ คือรสเปรี้ยวอร่อย แซ่บบ่แพ้ส้มผักเสี้ยนบ้านเฮาแน่นอนจ้า